สวัสดีครับผู้โดยสารทุกท่าน ผมนายอภิวัฒน์อนันต์ พนักงานขับรถบัสหจก.สกนกพรหมายเลขทะเบียน 300387 ปราจีนบุรี ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะขับรถไม่เร็ว ขับรถกฎจราจร ขับรถไม่ประมาทหวาดเสียว เพื่อนำทุกท่านไปสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย และขอแนะนำให้ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง และเมื่อใกล้ถึงจุดจอดให้ท่านพูดบอก หรือส่งสัญญาณจุดจอดกับผมได้เลย ขอบคุณครับ วาล์วฉุกเฉินให้บิดจากซ้ายไปขวา เพื่อปิดเปิดประตู ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุครับ หลังจากดึงวาล์วฉุกเฉิน สามารถดึงประตู จากภายในได้ตัวรถได้เลยครับ ถังดับเพลิง ที่การใช้งาน ดึงสลัก ปลดสาย กดสายเคมี ฉีดไปที่จุดเกิดประกายไฟครับต่อยา ภายในบรรจุอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น อย่างเช่น ยาดม ยาล้างแผลยาแก้ท้องเสีย ยาปวดแก้ปวดหัว ยาแก้เมารถครับผม กระจกเทมเปอร์ที่การใช้งาน ใช้ค้อนนิรภัย ส่วนที่เป็นปลายแหลมเคาะไปที่กระจก 8 จุด แล้วใช้ส่วนที่เป็นค้อน เคาะกระจกให้เป็นรู จากนั้นผลักกระจกออก และนำตัวเองออกจากตัวรถสำหรับค้อนทุบกระจก จะมีอยู่ 4 จุด ด้านหน้า 2 ด้านหลังอีก 2 จุดครับ สำหรับรถบัสจะมีทางออกฉุกเฉินอยู่ 5 จุด 1. ทางขึ้นด้านซ้าย 2. ประตูฝั่งคนขับรถ 3. กระจกเทมเปอร์ฝั่งขวา 4. กระจกเทมเปอร์ฝั่งซ้าย 5. ประตูฉุกเฉิน วิธีการใช้งานให้กดลงและผลักออก ครับผม และหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้โดยสารทุกท่าน ในการเอาตัวรอดออกจากตัวรถ ขอบคุณครับ